สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะกัปตันคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้แวะมาพบกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ
สวัสดีครับผม ครับก็วันนี้ก็ดีใจฮะอยู่ดีมาตึกวรรณสอนเลยนะครับก็เด็กเรียนเก่าก็เคยเรียนที่ตึกนี้เหมือนกันแต่ก็ไม่ฉลาดเท่าไหร่นะครับผม
<laughs> เอ๊ะยังไงนะคะเอาล่ะเป็นไงคะช่วงนี้ทราบว่าเอ่อโปรเจกต์พิเศษเนี่ยมันสุดเลยกับ AIS นะคะ Calling Melody ช่วยเล่าหน่อยว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มันจะมีกิจเอ่อกติกาที่จะมาร่วมยังไงบ้างคะกัปตันคะ
ก็กิจกรรมนี้เป็นการเอ่อเรียกว่าเป็นกิจกรรม Beat Battle นะครับของ Lovesick กับฮอร์โมนนะครับก็กิจกรรมง่ายๆครับเพียงโหลดเพลงรอสายของ Calling Melody ครับวันนี้ถึง สิบห้า กันยาครับก็มีสิทธิ์เป็นผู้ร่วมโชคดีนะครับ
อ่ะ
ยี่สิบ คนครับไปร่วมงานกับพวกเรา
อ๋อนะคะแล้วอยากจะทราบว่ากัปตันเนี่ยตั้งเสียงรอสายเพลงเป็นเพลงอะไรคะ
อยากรู้ก็
อยากรู้อ่ะ
เอ่อ รู้ใช่ไหม
ขอโทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ พี่ทีมงานค่ะขอโทรศัพท์หน่อยโอ้ฝากโทรศัพท์หน่อยค่ะ อยากรู้จังเลย อ่ะ เดี๋ยวเราแลกโทรศัพท์กันนะคะ อ่ะกัปตันคะ เราต้องเปิดเจ้าของเราสิคะ ปั๊บ ไหนล่ะ เอาใหม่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  เออเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าใครทายถูกบ้างว่าเสียงรอสายเนี่ยของกัปตันเนี่ยเป็นเพลงอะไร เดี๋ยวยัง อ่ะนะคะใครถ้าใครทายถูกนะ
ครับ
ถ้าใครทายถูกนะคะเดี๋ยวเราให้ของรางวัลค่ะขอตุ๊กขอตุ๊กตานะคะเล็กๆนะคะขอตุ๊กตาให้กัปตันนะคะหนึ่งตัวให้แจกก่อนเออ sample sample อ่ะมี choice นะคะมีสองเพลงค่ะนะคะเพลงอะไรคะกับเพลงอะไรคะ
เอ่อเพลง หัวใจมีเพียงเธอกับ
เออ
เท่าที่รู้คือฉันรักเธอครับ
เออนะคะ ใครทายถูกใครจะเล่นนะคะเอามือจับติ่งหูเลยค่ะ เอามือจับติ่งหูเลยนะถ้าเพลงขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรานับก่อนเลย ใครจะเล่นนะคะมือจับติ่งหูค่ะนับหนึ่งสองสาม เพลงอะไรคะ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอเอาเพลงอะไรคะ เท่าที่รู้ฉันรักทำไมทำไมเอาเพลงเดียวล่ะนะคะมีไหมคะ เท่าที่รู้ฉันรักเธอ อะไรนะมีอีกไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะคะ
ครับ
จ่ายตังค่าโทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นกัน อยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสม
เอาพอแล้วพอแล้วเสียงมันจะเหมือนเกินไปแล้ว อ่ะ
ครับผม
สรุปว่ากรุ๊ปไหนคะ กรุ๊ปไหนคะอ่ะมาเลยมานี่ค่ะหนึ่งมีใครถูกคะมาสองค่ะมาสามค่ะ
สามคนครับผม
สามคนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ให้หรอกสามคนอ่ะเราจะมีเกมง่ายๆค่ะออกมาสิคะ ออกมาสิคะ
ครับ
อ่ะให้กัปตันหมุนนะคะนับหนึ่งหมุนแรงๆนะหนึ่ง สองสาม
โดนไหมโดนไหม
โดนไหมคะเราไม่เห็นนะเราอยู่ข้างหลัง
โดนไหมครับโดนไหม
มือละมือละมือ
โดน